สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้พามาดูที่อยู่บ้านนาเสียวครับ ก็คือ นี่ครับคือติดถนนเส้น 201 เข้ามาแค่ 20 เมตรครับเนี่ยครับรถวิ่งนะครับก็คือเส้นจากชัยภูมิที่จะมาสามแยกนาเสียวนะครับ ตรง โนนที่ว่าลงโนนจากตรงพักรถนะครับ มา อย่างสวยเลยครับ ที่แปลงนี้อย่างสวยเลยครับวิวอย่างสวยเข้ามาเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีครับอย่างหนา วิวอย่างสวยครับ เนื้อที่แปลงนี้ เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 11 ไร่ครับ แต่ถ้า ลูกค้าอยากได้1 ไร่ 2 ไร่อย่างเงี้ยครับโทรมาคุยกันครับแบ่งให้กันได้ เพราะว่า สำหรับลูกค้าที่อยากมีที่เอาไว้สร้างบ้าน เป็นที่สวนครับ วิวภูเขานะครับวิวภูเขาบ้านนาเสียว นาสีนวลนะครับ สวยๆ แปลงนี้ อยู่บ้าน นาเสียวครับ ตรงที่ว่าที่พักรถนนนนั่นครับ ลงมาแค่ 200 เมตร เป็นถนน201 ถนนสี่เลนครับ ทางหลักเลยครับ ทางหลักทางใหญ่เลยแก้งคร้อชัยภูมิเลยครับ แล้วก็นะครับรถวิ่งนะครับ ทางหลักสี่เลน เข้ามาแค่ 20 เมตรนะครับ มาถึงรถผมจอดนะครับ แปลงที่ดินก็คือเริ่มจากรถคันสีดำจอดนะครับ เป็นป้ายนะครับ เข้ามาถึงตรงนี้ครับนี่ครับ แต่ว่าแปลงที่ดินก็คือมันจะกว้างเข้าไปด้านใน จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งตัดอยู่ท้ายแปลง แล้วก็จะขึ้นไปที่ถนนสี่เลนเหมือนกันครับ สวยมากครับ ตอนนี้เป็นที่ทุ่งนา แม่แกก็ทำ ถมทำเป็นถนนทำเป็นทางไว้เรียบร้อย เรื่องราคามาคุยกันครับสำหรับคนที่อยากได้ ถูกแน่นอนครับ ที่แปลงนี้ถ้าใครซื้อไว้สัก2 ไร่นี่ทำบ้านสวน ติดกับถนนสี่เลน ใกล้ชัยภูมิใกล้แก้งคร้อ อยู่ระหว่างกลางเลยครับ อย่างสวยครับที่แปลงนี้ เนื้อที่เป็นโนนไม่มีน้ำท่วม1,000,000%ครับ โนนสุดๆครับ เป็นโนนเลยครับเนี่ยครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านครับ ไม่ต้องห่วง มีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเลี้ยงวัวเป็น วัวอยู่ในฟาร์มเขาเนี่ยครับ อย่างดีเลยครับเนี่ยเป็นบ้านสวนชาวบ้านนะครับ เป็นกำนันด้วยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ไล่ฟาร์มวัวใหญ่เลยครับเนี่ยครับ เป็นกำนันนะครับกำนันนาเสียวนี่ คือแปลงที่ดินแปลงนี้เลยของแกครับ ส่วนแปลงที่ดินของเราก็คือแปลงนี้ มีทั้งหมด 11 ไร่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ถ้าจะเอายกหมดก็มาคุยกันราคา แต่ถ้า เงินไม่ถึง อยากได้แค่ 2 ไร่ก็มาคุยกันครับ ได้หมด 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ อยากได้เท่าไหร่มาคุยกัน แบ่งให้กันได้ แบ่งให้กันอยู่ ราคาผมบอกเลยว่าราคาน่าฟังมาก เพราะอะไร เพราะว่ามันติดกับถนนสี่เลน อนาคตเจริญเดินทางสะดวกสบาย จะเข้าชัยภูมิ ก็แค่ 10 กิโลเมตร จะไปแก้งคร้อก็แค่ 30 กิโลเมตร และพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่มีท่วม1,000,000%เพราะมันอยู่สูง ถ้าใครอยู่ชัยภูมิก็จะรู้ดีครับ ถ้าเป็นหน้าฝนหน้าอะไรก็คือชัยภูมิมันก็จะมีน้ำหลากลงมา มันก็มีน้ำท่วมขังนิดหน่อย แต่ที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าน้ำท่วมชัยภูมิอยู่นี่ไม่มีท่วมครับ ถ้าท่วมอยู่นี่ก็คือไม่มีที่อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นภูเขาครับ ตรงเนี้ยมันเป็นภูเขาเลย แล้วก็วิวอย่างสวยนะครับ วิวอย่างสวย โอเคครับ อันนี้เป็นวิดีโอผมทำไว้แล้วก็ภาพถ่ายทางอากาศ รูปโฉนดเดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพจ ภาพถ่ายมุมสูงเดี๋ยวผมลงไว้ในเพจ โอเคขอบคุณครับ ถ้าสนใจก็รีบโทรมาครับ 0942653530 ด้านหน้าก็เป็นบ้านสวนอย่างสวยเลยครับ บ้านสวนเขาเนี่ยครับ
ผอ.โรงเรียนชัยภูมิ
ผอ.โรงเรียนชัยภูมิครับ โรงเรียนเมืองชัยภูมินะครับ บ้านหลังนี้เลยครับ บ้านสวนแก
เรียนชัยภูมิภักดีชุมพล
ครับ โรงเรียนชายใช่ไหมพ่อเนี่ยครับผอ.โรงเรียนชายเลยครับ บ้านหลังนี้ ส่วนที่แปลงด้านข้างก็คือพ่อกำนันนาเสียวนะครับ สุดๆครับแปลงนี้ใครจบได้จบ ราคามาคุยกันครับ ขอบคุณครับ